สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์เอ็มพีนะคะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
ค่ะ กับรุ่นนี้เนาะ ตอนนี้น้องสีนี้ก็จะเป็นรุ่นที่หายากนิดนึงนะคะ กับตัว
อ่า
Attrage นะคะ Active CVT สีเทาไทเทเนียมค่ะ
ที่อื่นหายากแต่ที่เราหาได้นะครับ
ใช่แล
มีเยอะอ้ยู่นะครับตอนนี้
วอ่ะ กับตัวนี้ราคารถนะคะ
ฮะ
จะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหนะครับ Active สีเทา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน โปรคันนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ลูกค้าเนี่ยก็มีรถ Attrage คันเดิมอยู่แล้วอ่ะแล้วก็แบบอยากเปลี่ยนเนาะก็มาใช้
อ๋อ เป็นลูกค้าเก่า
Attrage เหมือนเดิมแสดงว่าติดใจมากนะคะ ก็คือใช้โปรครอบครัวมิตซู
อ่า โอ้โห
ใช้เงินรับรถเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นแล้วค่างวดล่ะครับคันนี้
ค่ะ ผ่อนสั้นๆ ลูกค้าต้องการผ่อน ห้า ปีก็ค่างวดจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทค่ะ
โอ้โห แปดพันเก้าร้อย นี่คือห้าปีจบด้วยนะครับเร็วมาก
ใช่ห้าปีจบ แป๊บเดียวค่ะ
อ่าแป๊บเดียวนี่คือเคลียร์จบแล้วนะครับคันนี้ฮะ
ใช่เลย แล้วก็ได้ Promotion แต่งเต็ม full set นะคะ
โอ้โห
เป็นแบบของเรานั่นเอง
มีแต่งอะไรกันบ้างครับคันนี้
ตัวนี้ก็เริ่มด้วยตัว signature นะคะ กับตัวไฟหน้าค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์ไฟซีนอนแล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบนะคะ
อ่า ไฟ signature ของเราเลยนะครับนี่โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน
ใช่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
นะครับเดี๋ยวแน่นอนนะครับมีไฟแล้วนะครับสเกิร์ตติดให้ทั้งคันเลยนะครับคันนี้
ใช่ กับตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นของ Rider เนาะ เรามียี่ห้อแล้วก็แบบเวอร์ชันให้เลือกมากมาย
อ่าตัวนี้ลูกค้า
ลูกค้ารับเป็น Rider
อ่าตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งเนาะ วี หนึ่ง นะครับก็คือ
ใช่
ข้างหน้าจะมีไฟ daylight อ่าเส้นใหญ่ๆตรงตรงสเกิร์ตเลยเนาะ
อืม ใช่แล้วก็รอบคันมีการตัดสีแดง
อ่าแล้วก็ข้างหลังนะครับก็คือจะเป็นท่อสี่ท่อให้นะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ เป็นท่อแบบเป็นท่อกลมสี่ท่อนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็มีการคลิปแดงทั้งคันด้วยนะคะ
อ่าส่วนคลิปแดงนี่ใครไม่เอาก็บอกได้เนาะเอาตัดออกหรือไม่เอาก็ได้เลย
อ่ะจริงๆแจ้งได้หมดนะคะแล้วแต่ชอบ
แล้วก็แน่นอนครับสเกิร์ตแล้วก็ต้องติดสปอยเลอร์ด้วยนะครับ
ใช่ครบเซตของเราให้เซตใหญ่ตลอดนะคะ ตัวนี้สปอยเลอร์อ่ะจริงๆมีหลายแบบเนาะ ก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ
อ่า
ducktail ก็คือจะเป็นแบบ
แนบๆหน่อยอ่า
แนบแนบนะคะ เป็นตุดเป็ดน่ารักน่ารักนะคะ
อ่าหรือถ้าใครชอบแบบยกสูงเนาะอันนั้นก็มีให้เลือกเหมือนกัน
ก็จะดูแบบ อันนั้นก็จะดูสปอร์ตขึ้น อันนี้ก็คือแบบเจ้าของรถเป็นผู้หญิงก็อาจจะชอบแบบเรียบๆหน่อยแค่นะคะ
อ่า อ่ะ เรียบๆหน่อยอืมนะครับนี่เลยก็คือติดให้ครบชุดแล้วก็แน่นอนนะค่รับเปลี่ยนแค่นี้ยังไม่จบเพราะเราต้องมีการเปลี่ยนล้อให้ใหม่ด้วยนะครับ
ใช อ่าแน่นอนล้อของเราเนี่ยก็เป็นล้อแม็กสิบห้าเป็นล้อซิ่งเนาะมีแบบให้เลือกมากมายของเราเนี่ยแข็งแข็งแรงทนทานนะคะยางก็โอเคนะคะ
อ่า ใช่เลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกออกเป็นไซส์ของเหมือนขาแมงมุมนะ spider spider หน่อย่นะครับ
ใช เป็นตัวฮิตเนาะลูกค้าจริงๆอ่ะให้ให้เลือกให้หน่อย เราก็เลยเลือกแบบลายที่ฮิตที่สุดอ่าที่เราใช่
<laughs> อ่ายอดฮิตของเราเลย
ที่ใส่แล้วแบบเหมาะแน่นอนนะคะ
อ่าก็
แล้วก็มี ครอบดิสนะคะ แล้วก็ตัวน็อตล้อสีแดงให้ด้วยค่ะ
อ่าก็จะเข้ากับตัวลายของล้อที่มันมีวงข้างในเป็นสีแดงมาด้วยนะครับ
ใช
ตั่วนี้ก็สวยเลย
แล้วก็มีการ รับกับตัวสเกิร์ตที่มีคลิปแดงด้วยเนาะ มันก็ดูคุมโทนเข้ากันนะคะเป็นเทาแดงดำแน่สวยงามมาก
โอ้โห โอ้โห อ่าของแต่งอื่นก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็น
ๆใช่ทั้งฟิล์มรอบคันนะคะ เกรดดีมากมายนะ
นี่
แล้วก็มีตัวกันสาดข้างนะคะแล้วก็ยังมีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดอันนี้ก็คือแบบสะดวก
อ่าสี่บานเลยนะครับ โอ้โห
เป็นถือว่าเป็น option ที่เรามองแล้วว่าคุ้มค่าลูกค้าใช้งานแล้วปลอดภัยใช่
อ่าคุ้มค่าปลอดภัย อ่าได้ใช้งานแบบมีประโยชน์แน่นอนนะครับ
อ่ามีประโยชน์แน่นอนเราไม่ได้แต่งแบบเออสวยอย่างเดียวใช้ไม่ได้เนาะอืม
แล้วแล้วไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้ดัดแปลงเยอะเพราะว่ามันเปรียบเสียบแจ็คต่อต่อกับตัว
เสียบแจ็คอ่าต่อกับจอแท้ได้เลยนะคะเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากนะคะ
โอ้โห ซึ่งซึ่งจอแท้จริงมันก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็ใช้กล้องหลังแล้วดิ
ใช่แถมมีบลูทูธโอ้สะดวกสบาย
ครบ โอ้โห
นะคะ
อ่าแล้วก็ยังมีแต่งอีกเนาะนะครับ
ด้านในนะคะเราก็ได้เปลี่ยนค่ะจากเบาะผ้าเดิมๆนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง ซึ่งลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นดำแดง
โอ้โห
two-tone นะคะ
อ่า
โดยที่ระบุขอแผงข้างประตูเป็นดำ
โอ้โห
คืออย่างที่บอกว่าเราอะแจ้งเราได้หมดนะ
ก็
อยากได้แบบลายประมาณไหนเราช่วยดีไซน์ให้ได้อยากได้สีล้วนสี
อ่า ชิ้นไหนเป็นสีอะไร
two-tone อยากได้สามสีแบบผนังต่างหากคือแจ้งได้เลยนะคะ
อ่า หรือเป็นสีรุ้งมาเลยก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ <laughs> เลือกกันได้เลย
ทุกชิ้นเลือกได้เราให้ custom เต็มที่นะคะ
เนาะ ก็ก็นอกนั้นก็เป็น option ที่มากับรถอยู่แล้วเนาะไม่ว่า
ใช่ทั้งมีตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วอ่ะ
อ่านะครับพวงมาลัยก็ power ไฟฟ้าเนาะเกียร์ก็เป็น
ใช่
ซี วี ที นะครับตัวนี้
มีแบบ multifunction ปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเรียบร้อย กุญแจเป็นรีโมทโอ้ทุกอย่างก็เป็นระบบไฟฟ้าเนาะทั้งกระจกมองข้างนะ
โอ้โห
กระจกขึ้นลงต่างๆนะคะ
อ่าก็ครบเครื่องนะครับและแน่นอนคันนี้นะครับลูกค้าก็ไม่ได้มารับรถเอง
ไม่ต้องมารับ ใช่ เราก็ดูแลบริการถึงที่ทั้งตั้งแต่ไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาถึงที่นะคะ แล้วก็ไปส่งรถให้ถึงที่ คันนี้น้องก็จะได้ไปอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
อ๋อ อ่ากรุงเก่าของเรานี่เองนะครับ <laughs> นะครับงั้นก็เดี๋ยวเราก็เตรียมนะครับมีของที่ระลึกเป็นน้องตุ๊กตาน้องหม
ใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยว ใช่ น้องตุ๊กตาน้องหมีนะคะ
ี
ก็เป็น signature ของเราเหมือนกันนะคะซื้อทุกคันได้ทุกคันนะคะไม่ต้องกลัว
อ่า อ่าตัวเบ้อเร่อเลยนะครับตัวนี้
ใช่
ครับ
เรามีแถมให้นะคะ
อ่า
จะได้แบบเนาะจำจำกันได้ง่าย
อ่า
ๆนะคะ
ได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่แน่นอนค่ะ
อ่างั้นไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้ากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณรุ่งนภาสวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
พระนครศรีอยุธยาค่ะ
อยุธยาเนาะ โอ้ ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากโชว์รูมนะคะ แล้วก็เป็นไงบ้างคะรับรถวันนี้ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
<laughs> สวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็ของแต่งเราก็เลือกตามที่เราชอบได้ทุกอย่าง อันเนี้ยเนี้ยพบเจอโปรจากอ่าของโจค่ะ จากช่องทางไหนคะ
เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ ก็คือดู Facebook มา แล้วได้ได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นหรือว่าดูที่อื่นไว้บ้างไหมคะ
ก็ดูที่อยุธยาไว้
อ๋อ ก็ดูใกล้บ้านไว้ค่ะ
แต่ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับโจคะ
แต่ได้ ได้ไม่ตามที่เราอยากได้
อืม ส่วนมากจะเป็นพวกของแต่งเหรออ๋อ
ใช่
ก็ทางเราก็จะแบบแต่งค่อนข้างหนักนะจัดเต็มนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไฟแนนซ์ก็มาบริการถึงที่ยากไหมคะทำไฟ
ไม่อยากค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
น้องมาแบบน่ารักมาก
อ๋อ ก็คือมาไฟแนนซ์ก็มาบริการให้ถึงที่เช่นเดียวกันกับการส่งรถเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะก็สะดวกสบายนะคะ ดูแลให้ถึงบ้านนะคะ ถ้าถูกใจแล้วอย่างนี้ ถ้ามีคนสนใจรถมิตซูค่ะ แนะนำเชียร์เซลใครดีคะ
ได้
กับกับตัวได้เลยเนาะได้เลยงั้นขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งขับยิ่งรวยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ Promotion ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซูพีแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็กอล์ฟมิตซู SuperPro นะคะ วันนี้ตัวกับลูกค้าลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ